You just be vibing, reaching, reaching for something within you.
สวัสดีค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่เป็นสายนวด ดิฉันเชื่อว่าคุณคงได้มีโอกาสได้นวดสปากันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ แต่หลาย ๆ ครั้งนะคะเราได้พบว่าการที่เราไปรับบริการนวดตามสถานที่ให้บริการต่างๆ หรือว่าสปาก็ตาม หลังจากที่เราใช้บริการแล้ว บางท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าเหนอะหนะผิว แล้วก็อยากจะอาบน้ำรู้สึกอย่างนี้หรือเปล่าคะ ถ้าคุณรู้สึกอย่างนี้ วันนี้เรามีคำตอบให้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ หรือน้ำมันสำหรับมานวดตัว บางท่านอาจจะเรียกว่าเป็นน้ำมันนวดธรรมดา หรือเป็นเรียกว่าน้ำมันนวดอโรมาที่ใครๆเรียกกัน แต่คำว่าอโรมาถ้าเรามาตีความกันให้ชัดเจนสำหรับท่านที่ใช้บริการกันอยู่บ่อยๆ ที่ควรจะรู้ก็คือว่าคำว่าอโรมาเนี่ยแปลว่ากลิ่นหอม แต่กลิ่นหอมนั้นอาจจะมาจากสารเคมีที่เราเรียกกันว่า synthetic ก็ได้ แต่ถ้าสารหอมนั้นนะคะมาจากธรรมชาติที่เราเรียกกันว่า essential oil สารหอมนั้นจะมีคุณสมบัติในการเยียวยาสุขภาพทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ วันนี้ดิฉันมีข่าวดีมาแนะนำกันก็คือ วันนี้บ้านสุคนสปาของเรานะคะได้นำกลิ่นหอมจากธรรมชาติที่มีคุณสมบัติในการเยียวยาสุขภาพที่เราเรียกกันว่าสุวคนธบำบัดนำมาบรรจุในรูปแบบของขวดเพื่อที่จะจำหน่ายกัน หลายครั้งที่ผ่านมานะคะ ลูกค้าของบ้านสุคนสปาของเราเนี่ยบอกเสมอนะคะว่าน้ำมันนวดหรือ massage oil ของบ้านสุวคนสปาเนี่ยมีกลิ่นหอมแล้วก็รู้สึกว่านวดไปแล้วเนี่ยผิวนุ่ม แล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย อยากที่จะให้ทำจำหน่าย วันนี้ในโอกาสที่ใกล้จะปีใหม่นะคะ ดิฉันก็เลยนำผลิตภัณฑ์นะคะดังกล่าวนี้ ก็คือ massage oil massage oil นี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้อยู่ในบ้านสุวคนสปานะคะ ในการนวดอโรมาหรือว่าในการนวด Asian Blend ก็ตาม เนื่องจากน้ำมันนวดดังกล่าวนี้นะคะ เป็นสุวคนธบำบัด ดังนั้นจึงมีคุณสมบัติในการเยียวยาสุขภาพคลายกล้ามเนื้อ ลดอาการปวดบวมแดงร้อน นอกจากนั้นยังใช้ในการทาผิวบำรุงผิวในช่วงหน้าหนาว หรือบางท่านที่ผิวแห้งนะคะ คุณสามารถที่จะทาลงไปที่ผิวตรงๆเลยสำหรับโวต้าอโรมา massage oil นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงแนะนำดังนั้นนะคะก็จะให้ในราคาพิเศษก็คือเพียงแค่ 160 บาท ต่อขนาดขวด 50 ซีซีแบบนี้นะคะสำหรับใช้นวดตัวเนี่ยได้ 2 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็น 1 ชั่วโมงก็ใช้เพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเอง คุณจะสัมผัสถึงความแตกต่างที่ได้แล้วก็กลิ่นหอมที่ได้นะคะ มี 2 กลิ่นให้เลือกค่ะ 1นะคะก็คือเป็นสีน้ำตาลนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกลิ่น Refreshing นะคะช่วยให้เกิดความสดชื่น 2 ก็คือในส่วนของ detoxifying นะคะฉลากเขียว detoxifying จะมีคุณสมบัติในการดูแลเกี่ยวกับข้อแล้วก็จอยต่างๆ แต่ถ้า refreshing จะเป็นเกี่ยวกับกล้ามเนื้อให้ผ่อนคลาย โดยปกติแล้วลูกค้าที่เดินเข้ามาในบ้านสุวคนสปาเนี่ยค่ะ ก็มักจะมีความเข้าใจว่าถ้าปวดเมื่อยแล้วก็จะต้องนวดไทยเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงนะคะในวันนี้ดิฉันอยากจะแนะนำว่า ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องของการปวดเมื่อยนะคะ แล้วอยากที่จะผ่อนคลายจริง ๆ แล้วเราก็แนะนำให้เป็นเมนูอโรมาเพิ่มน้ำหนัก เพราะว่าเนื่องจากว่าการนวดแบบนี้นะคะ จะเป็นการช่วยให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และนอกจากนั้นก็ยังจะมีตัวน้ำมันอโรมาสามารถที่จะซึมเข้าไปในกระแสเลือด แล้วก็เข้าไปดูแลอาการอักเสบภายในได้ด้วย ถ้าเผื่อที่ผ่านมานะคะ คุณยังไม่เคยนวดอโรมาเพิ่มน้ำหนักที่บ้านสุวคนสปา ดิฉันว่าปีใหม่นี้ค่ะ ให้รางวัลตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะ โดยการโทรศัพท์มาจอง แล้วก็บอกว่าอยากนวดอโรมาเพิ่มน้ำหนักกัน รับรองค่ะ เมนูนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับท่านที่ต้องการที่จะซื้อไปเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ก็สามารถที่จะมาซื้อได้ที่บ้านสุคนสปา หรือว่าจะสั่งซื้อทางโทรศัพท์แล้วก็ส่งทางเคอรี่ก็ได้ ก็บวกค่าขนส่งไปอีกเล็กน้อย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโปรโมชั่นในวันนี้คงถูกใจนะคะ ปกติ massage oil ที่เราจำหน่ายกันปกติจะราคา 280 บาท วันนี้ราคาพิเศษเลยค่ะ เหลือเพียงแค่ 160 บาท เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสได้สัมผัสคุณภาพของผลิตภัณฑ์ที่เป็นของแท้ ดังนั้นนะคะบางสปาหรือว่าร้านนวดบางแห่งนะคะที่ปกตินวดน้ำมันกันอยู่แล้ว คือคำว่านวดน้ำมันเนี่ยค่ะทั่วๆไปก็จะบอกว่าเป็นการใช้น้ำมันเพื่อที่จะมาช่วยให้การนวดเนี่ยมันลื่นไหลได้ดีขึ้น แต่การนวดแบบนั้นเนี่ยมันจะไม่มีส่วนของกลิ่นหอมบำบัดเข้าไปเกี่ยวข้อง ในบางแห่งนะคะอาจจะบอกว่ามีกลิ่นหอมมี แต่กลิ่นหอมนั้นก็เป็นกลิ่นหอมที่เป็นสารเคมี ดังนั้นนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเราได้รับสารเคมีเยอะๆ ปัญหาอย่างหนึ่งก็คือมันจะเข้าไปใน limbic system นะคะก็คือสมองส่วนกลาง แล้วก็จะทำให้ไปกดการทำงานของระบบสมอง ยิ่งใช้นานปัญหาในเรื่องของสมองก็จะตามมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งดิฉันเป็นห่วง therapist ค่ะ เพราะว่า therapist จะต้องให้บริการลูกค้าอยู่ตลอดเวลา บางครั้งวันหนึ่งนวด 2-3 รายนวดน้ำมัน โดยหารู้ไม่ว่ากลิ่นหอมที่ได้รับตรงนั้นเนี่ยเป็นกลิ่นหอมที่เป็นสารเคมีหรือเป็น synthetic ซึ่งมันจะทำลายสุขภาพ เปรียบเสมือนกับเป็นกลิ่นหอมที่ขายอยู่นะคะ ตามท้องตลาดปัจจุบันซีซีละ4 บาทนั่นแหละค่ะ ของแท้ไม่ต้องหา เพราะว่าของจริงๆเนี่ยนะคะ1 ลิตรเนี่ยบางครั้งบางกลิ่นหลายหมื่นบาท ดังนั้นการที่เขาจะนำมาจำหน่ายในราคาถูกแค่ไม่ถึง100 บาท คงเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ ดังนั้นถ้าวันนี้นะคะคุณเห็นว่าที่จะหันมาดูแลสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วเราก็แนะนำให้ใช้ของแท้เถอะค่ะนะคะ อย่าลืมโทรศัพท์มาสั่งซื้อเราก็พร้อมที่จะจัดส่งให้ แล้วพบกันนะคะในโปรโมชั่นดีๆที่บ้านสุวคนสปาจะจัดให้ในเร็วๆนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.